สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ผมพามาดูเป็นเหรียญขวัญถุงนะ เป็นเหรียญขวัญถุงนะครับ แบบนี้เก๊ดีนะจ๊ะ ผมบอกเลยนะครับ เจ๊เก๊ดีนะครับ เก๊ดีนะครับ ผมเห็นนะ โดนเก๊กันมานักต่อนักแล้วนะ อ่า เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเอีย พิมพ์นี้จะเป็นพิมพ์ที่เจอเจอเยอะสุดนะครับ อ่า ผมเรียกส่วนตัวผมจะเรียกพิมพ์ธรรมดานะครับ ก็จะมีหลากหลายพิมพ์มากมายนะ ของแท้หนึ่งเลยนะ จำไว้เลยนะ ของเก๊เนี่ย มันจะอยู่ในถุงซีล นะ ของเก๊เนี่ย เขาจะอยู่ในถุงซีลนะครับ ซีลเก่านะครับ เพื่อหลอกตานะครับ เพื่อหลอกตานะครับ เนี่ยไอ้พวกลงยาพวกเนี้ยเก๊ทั้งนั้นนะครับ อยู่ในถุงซีลเก๊นะครับ อยู่ในถุงแล้วยาก็ไม่ได้ ยาแท้ต้องเป็นแบบนี้นะครับ ยาแท้ต้องเป็นแบบนี้นะครับ ยาแท้นี่เห็นไหม ยาเขาจะแบบเหมือนทรายเลยนะครับ ยาเขาจะแบบใสๆเหมือนทรายนะครับ ของเก๊ยาจะไม่ได้ นี่ยาตัวเดียวกับงูเล็กนะครับ ยาตัวเดียวกันนะครับ ยาตัวเดียวกับงูเล็กนะครับ นี่นะ เป็นยาเย็น พวกนี้จะเป็นยาเย็นนะครับ และสองเลยนะครับ หน้าผากนะครับ ของเก๊มันจะมีเหมือนสาม ไม่ใช่สาม สี่เส้น มันจะมีแบบสี่ สี่ขยักอะ แต่เนี่ย แต่ของแท้พี่ต้องดูแบบเนี้ย พี่ต้องดูแบบเนี้ย แบบเนี้ยของแท้นะครับ แบบของแท้เนี่ยแบบนี้นะครับ เห็นไหม มันจะเหมือนมีสามอัน แต่ของเก๊มันจะมีสี่อันเลยนะ ของเก๊มันจะมีสี่อันเลยนะครับ นี่นะ รอยย่นของหน้าผากนะครับ รอยย่นของหน้าผากนะครับ นี่นะ ของแท้เขาจะมีแค่สาม สามขยักนะครับ แล้วดูยานะครับ ดูยานะ เห็นไหม ยาเขาจะเหมือนทรายนะครับ ใส ใส คล้ายๆกับทรายนะครับ นี่นะ นี่ นี่นะ เห็นไหม นี่ของแท้ เห็นไหม นี่เดิมนะครับ นี่เดิมนะครับ นี่ผมได้มาเดิมจัดแล้วนี่อยู่ในถุงอย่างนี้นะครับ อยู่ในถุงแบบนี้เลยนะครับ นี่นะ นี่แล้วดูกระไหล่ทองนะครับ กระไหล่ทองเห็นนะ กระไหล่ทองต้องแบบนี้นะครับ หน้าห้ามเพี้ยน พระห้ามเบอร์ ของเก๊น่าจะเพี้ยน พระจะเบอร์เลยนะ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะ แล้วของแท้จะมีตัวตัดด้วยนะ นี่เห็นไหม ตัวตัดนะครับ เขาเป็นเหรียญชุบกระไหล่นะครับ เป็นเหรียญทองแดงชุบกระไหล่ เป็นเหรียญทองแดงชุบกระไหล่นะครับ นี่ มันก็เลยจะคุม ทำให้ตัวตัดมันดูพิจารณายากนะครับ นี่ แต่ให้ดูอะ เป็นเหรียญตัดอะ ยังไงก็ต้องเป็นเหรียญตัด ถ้าเป็นเหรียญเว้าปกติเก๊นะครับ เห็นนะ จะมีรอยตัดรอยดึง เห็นนะ พี่ๆดูนะครับ รอยตัดของเขาแล้วก็รอยดึงนะครับ แบบนี้นะ พระแท้จะต้องเป็นแบบนี้นะครับ รอยตัดรอยดึงนะครับ เห็นไหม จะต้องมีตัวตัด มีรอยตัดรอยดึง เป็นเหรียญที่เล็กแล้วก็คุม เป็นเหรียญทองแดง เหรียญเล็ก มันจะคุมกระไหล่นะครับ พวกนี้กระไหล่มันจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ทำไม่ค่อยเห็นตัวตัด แต่พระแท้ต้องมีตัวตัดแบบนี้นะครับ นี่ตัวตัดประมาณนี้เห็นนะ ต้องมีตัวตัดนะครับพระแท้ต้องมีตัวตัดนะครับ ของเก๊มันจะทำไม่ได้ของเก๊มันจะแบบ ตัดหยาบๆอ่ะตัดหยาบๆแล้วก็คุมกระไหล่ทำให้เหมือนแบบพระไม่มีตัวตัดเลยพี่พี่พี่นึกภาพออกไหมสมมุติตัดมาตัดมาหยาบปุ๊บใช่ไหมแล้วก็คุมด้วยกระไหล่แบบหนาๆอย่างเงี้ยกระไหล่แบบไม่ดีอ่ะนี่ของแท้ต้องแบบนี้นะครับ เดิมต้องแบบนี้ด้วยนะครับเห็นไหม ยาเย็นเห็นไหมยาแบบคุมตัวหลวงพ่อนะครับนี่เห็นนะ ยาต้องแบบเหมือนยาเน่าๆหน่อยนะครับนี่เห็นนะ แบบนี้ถึงยุคแน่นอนนะครับห้าสิบพระผ่านกาลเวลามาสี่สิบห้าสิบปีนะครับนี่นะ แบบนี้ดูง่ายโอ้โหดูง่ายมาก พระดูง่ายมากนะครับแบบนี้นะดูง่ายๆนะครับ ขวัญถุงถือเป็นอีกรุ่นหนึ่งเก๊ดีและเนื้อเงินเนี่ย เนื้อเงินเนี่ยที่ผมเห็นโดนกันนะเนื้อเงินนะ โดนกันแบบง่ายๆเลยนะครับเนื้อเงินตอกดาวนะครับเนื้อเงินจะตอกดาวกับมีทั้งตอกและไม่ตอกนะครับเนื้อเงินนะตอกดาวจะตอกตรงแถวสังกติหลวงพ่อนะหัวไหล่หัวไหล่ไม่ใช่สังกติหัวไหล่ หัวไหล่ฝั่งนี้ของท่านนะครับเนื้อเงินจะตอก จะตอกดาวนะครับเนื้อเงินเนื้อทองคำแล้วจะตอกดาวนะครับ ของเก๊นี่ที่มันออกมาใหม่มันจะเป็นผิวแบบผิวแบบ ผมไม่รู้ทำไมนะ ที่ผมเจอเลยนะความคิดส่วนตัวนะของเก๊มันจะเป็นผิว น้ำเงินอะน้ำเงินคราม เนื้อเงินนะครับน้ำเงินคราม ของเก๊จะเป็นผิวน้ำเงินครามนะครับของเก๊นะ แล้วก็จะตอกดาวตัวตัดก็จะแบบไม่มีตัวตัดเลยอะพระเรียบเลยนะ ตัวตัดข้างเหรียญเนี่ยเรียบกริบเลยนะนี่ยังมีตัวตัดรอยดึงนะครับเห็นไหมสับแล้วดึงสับแล้วดึงเห็นไหม พระก็จะต้องสับแล้วดึงนะครับแบบนี้นะเห็นนะ นี่มันจะต้องเป็นแบบนี้นะครับหน้าผากประมาณนี้นี่หน้าผากสามเส้นของเก๊ล่อมาสี่เส้นแบบโอ้โหหน้าผากย่นอะ ย่นจัดเลยนะครับของเก๊นะ นี่นะครับผิวเหรียญจะต้องตึง พระห้ามเบอร์เห็นนะ พระห้ามเบอร์ตัวหนังสือประมาณนี้ครับ ตัวหนังสือประมาณนี้ถุงถึงนะครับแบบนี้นะประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับถุงก็จะอยู่ประมาณนี้ พระก็จะมีเนื้อกระไหลเงิน เอ้ยกระไหลกระไหลเงินกระไหลทองนะครับแล้วก็จะมีเนื้อลงยา ลงยาแค่สองสีนะครับและที่พบเจอก็จะเป็นลงยาเนื้อเงินลงยาน้ำเงินแบบนี้ นี่เนื้อเงินนะครับเป็นลงยาน้ำเงินแบบนี้นะครับ เหรียญหนึ่งหลักหมื่นนะจ๊ะผมบอกให้เลยนะครับเหรียญหนึ่งหลักหมื่นนะครับถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับ กระไหลแบบนี้ก็หลักพัน อ่าลงยาแบบนี้ก็หลักพันลงยาจะแจกกรรมการกระไหลก็อยู่พันหนึ่งหรือหลักร้อยประมาณนี้นะครับซื้อได้พระแท้ ทันหลวงพ่อนะครับแบบนี้นะครับแท้ทันนะ แท้ทันแล้วก็พบเจอน้อยด้วยนะครับในกระไหล ในลงยาเดิมๆจะพบเจอน้อยนะครับ นี่ ในลงยาเดิมๆจะพบเจอน้อยนะครับ ก็ต้องเช่าหาก็ควรระวังนะครับ พระพวกนี้อาจจะเป็นพระย่อยก็จริงแต่ว่าเก๊ดีนะครับ เก๊เหมือนด้วย ผมเห็นโดนกันมาเยอะแล้วเข้าข้างตัวเองเนี่ยแล้วโดนกันมาเยอะแล้วนะครับ ยังพี่ฟังผมนะ พระแท้คือพระแท้วันยันค่ำนะครับ ไม่ใช่แท้แท้คนเดียวนะครับ แบบนั้นเขาเรียกว่าเป็นพระไม่แท้นะครับ ขายไม่ได้นะครับ เดือดร้อนจะใช้ตังค์ใช้ไม่ได้นะครับ ต้องแยกให้ออกนะครับ ซื้อพระแท้เดือดร้อนก็ใช้ตังค์ได้นะครับ พระขึ้นก็ได้กำไรนะครับ เก็บเป็นเก็งกำไรได้นะครับ นี่แต่เริ่มเก็บเนี่ย เด็กห้อยได้ผู้ใหญ่ห้อยดีนะครับ แบบนี้นะประสบการณ์สูงด้วย เห็นเหรียญอย่างนี้นะ เหนียวนะครับ เหรียญอย่างนี้นะ ยิงไม่เข้านะครับ เห็นอย่างนี้นะ ประสบการณ์เกี่ยวกับโดนยิงเกี่ยวกับเหนียวอ่ะ เป็นเหรียญขวัญถุงที่ดีอ่ะ เออ รุ่นนี้เพราะว่าสร้างเยอะนะครับ สร้างเยอะ สร้างน่าจะอยู่หลัก ผมว่าหลักหลายๆหมื่นเลยแหละ หลายๆหมื่นเหรียญ หลายๆหมื่นเหรียญนะครับ เบสิกก็ง่ายๆ วันนี้ก็จบกันแล้วนะครับ เบสิกง่ายๆสำหรับเหรียญขวัญถุงนะ สำหรับเหรียญขวัญถุงนะครับ ก็เช่าหาควรระวังนะครับ ไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามผมเข้ามาได้นะครับ ความรู้ที่ผมนำมานำมานำมาแบ่งปันพี่ๆในวันนี้เป็นความรู้ส่วนตัวเท่านั้นนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ